รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางทบห้าแห่งนี้นะคะ วันนี้ในช่วง Sunday Focus จะพาท่านผู้ชมไปที่ดอยม่อนล้านจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปตามรอยพระราชดำริ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรบนที่สูงค่ะ และในช่วง Sunday Variety เราไปพูดคุยกับทหารที่ดูแลความสงบสุขบนดอยกันค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับพบกันนะคะ
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย พี ที ที High Force น้ำมันดีเซลสูตรสังเคราะห์เกรดพรีเมียมใหม่จากปตท
ดอยม่อนล้านเป็นยอดเขาที่สูงที่สุด มีความสูง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก เมตรจากน้ำทะเล ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ดอยม่อนล้านแห่งนี้เป็นจุดชมทิวทัศน์ที่มีชื่อเสียงของอำเภอพร้าว และที่สำคัญยิ่งกว่าความสวยงามของธรรมชาติของดอยม่อนล้านแห่งนี้แล้ว เป็นที่ตั้งของโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อให้ชาวบ้านเขามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสถานี และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้น้องพิมพ์อยู่กับพี่แจ็คนะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรธรรมชาติค่ะ
ครับสำหรับโครงการที่ จัดตั้งขึ้นมานะครับเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรธรรมชาตินะครับ เพื่อน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ มาปรับใช้ในการวางแผนลงชีวิตของราษฎรในพื้นที่โครงการนะครับ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับเกษตรกรที่ยากจนยากไร้ด้อยโอกาสนะครับ เพื่อแก้ปัญหา การปลูกผักที่ราคาไม่ดีเกษตรธรรมชาติตัวนี้เข้ามาจัดตั้งในโครงการนะครับ เพื่อให้ราษฎรมาเรียนรู้เราโดยใช้จุลินทรีย์ธรรมชาตินะฮะเดี๋ยวเราไปดูการผสมอาหารการหมักอาหารโดยใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติในการเลี้ยงสัตว์ครับ ครับสำหรับสูตรอาหารสัตว์ที่เราผสมขึ้นเองนะครับ เราใช้วัสดุในท้องถิ่นที่ราษฎรของเรามีอยู่คือต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มีลำกลาง แล้วก็จะมีใบกระถินนะครับ มีดินแดงอีกแปดกิโลนะครับแล้วมีปลาป่นอีกกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าเข้าให้กัน แล้วก็ตัวสำคัญที่จะทำให้อาหารหมักได้มีประโยชน์สูงสุดคือน้ำหมักจุลินทรีย์ ธรรมชาตินะครับ ที่เห็นนะครับคือจุลินทรีย์เพื่อมาใช้ในการผลิตปลูกพืชผัก ประมงนะฮะแล้วก็ทำปุ๋ยหมักนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาคุณพิมพ์ไปดูการให้อาหารไก่ไข่นะครับ
ท่านผู้ชมคะดูสิคะตอนนี้พวกพี่เขากำลังให้อาหารไก่กันอยู่ค่ะไก่แย่งกันจิกอาหารใหญ่เลยค่ะ ค่ะพี่แจ๊คคะแล้วนี่เราต้องให้อาหารไก่วันละกี่มื้อคะ
อ๋ออาหารหมักที่เราผสมเองเนี่ยนะฮะผสมหนึ่งครั้งนี่จะเก็บได้ประมาณสามวันนะครับแล้วการให้อาหารไก่ไข่เนี่ยเราจะให้เช้ากับเย็นนะฮะไก่ก็จะกินทั้งวันเราจะปล่อยให้ไก่กินอาหารทั้งวันเลยนะครับ กินไม่หยุดไม่หย่อนกินเรื่อยๆเพราะว่าอาหารหมักเราราคาถูกนะครับ ครับน้องพิมพ์ครับหลังจากเราให้อาหารไก่ไข่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูการเลี้ยงหมูหลุมข้างล่างนะครับซึ่งมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งรออยู่เราไปกันเลยไหมครับ
โอเคค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
อยากทราบว่าทำไมชื่อหมูหลุมอะคะ
หมูหลุมนี่เราเราเลี้ยงแบบ แบบผสมแบบแบบธรรมชาตินะครับแบบธรรมชาติคือเมื่อก่อนเนี่ยเราเลี้ยงแบบที่ว่าเป็นฟาร์มคอกเป็นอะไรแต่เริ่มเมื่อเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้นะครับเรา วิถีชาวบ้านนะครับวิถีชาวบ้านเขาทำยังไงเราก็พัฒนาให้อยู่กับชาวบ้านนะครับมันเลยต้องมาแบบเป็นแบบหลุมขุดไว้เสร็จแล้วก็เอาขี้แกบนะขี้แกบลงไอจุลินทรีย์ราดให้มันไม่มีกลิ่นเหม็น
อ๋อ ท่านผู้ชมคะนี่ก็คืออาหารอีกชนิดหนึ่งเป็นอาหารโปรดของหมูเลยค่ะ
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย จี จี ไอ Think Safety Think จี จี ไอ นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
ท่านผู้ชมคะ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ดอยม่อนล้านแห่งนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และระบบนิเวศ ซึ่งทำให้น้องพิมพ์รู้ว่า ธรรมชาติและมนุษย์ยังไงก็ต้องอยู่คู่กันค่ะ ในแต่ละปีได้มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยี่ยมชมสถานีที่ดอยม่อนล้านเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะหน้าหนาวค่ะ และที่นี่ยังมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาพักบนดอยม่อนล้านแห่งนี้ด้วยนะคะ
ผมร้อยตรีสุรกิจคิดชัย หัวหน้าชุดประสานการคุ้มครองและป้องกันชุมชน สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ตามพระราชดำริดอยม่อนล้าน การปฏิบัติงานประกอบด้วย สี่ แผนงาน แผนงานแรกจะพูดถึงนะครับ ด้านประสานการคุ้มครองและป้องกันชุมชน ดำเนินการให้ราษฎร มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แผนงานที่สอง เกี่ยวกับด้านการการข่าวดำเนินการหาข่าวสารเกี่ยวกับความมั่นคงในพื้นที่ ด้านที่สามด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านที่สี่การปลูกฝัง อุดมการณ์การประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยาเราจะทำการเคารพธงชาติของทุกวัน ที่ราษฎรเข้ามาศึกษาดูงาน เท่าที่ผ่านมาที่กระทำมาในสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ตามพระราชดำริดอยม่อนล้าน ทางชุดปฏิบัติการไม่มีปัญหาข้อข้องนะครับให้ชาวบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
สุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านหัวหน้าช่วยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านเล็กน้อยค่ะ
ครับที่นี่มีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างโดยเฉพาะภูมิประเทศนะครับถ้าอากาศหนาวนี่ จะเป็นมีอากาศหนาวเย็นเป็นแม่คะนิ้งนะแล้วก็ธรรมชาติมองเห็นอำเภอพร้าวทั้งหมดแล้วก็สามารถชมพืชการเกษตรเมืองหนาวได้ตั้งแต่ผักเมืองหนาวไม้ผลเมืองหนาวนะครับและก็ประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าอาคา ตลอดจน ภูมิประเทศ ของอำเภอพร้าวครับ
สำหรับวันนี้นะคะน้องพิมพ์ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าพี่หมุยพี่แจ็คด้วยนะคะที่พาน้องพิมพ์เดินดูรอบๆสถานที่แห่งนี้พร้อมกับให้ความรู้กลับบ้านด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะส่วนในสัปดาห์หน้าน้องพิมพ์จะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับเรื่องราวของดอยม่อนล้านตามรอยพระราชดำริโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรบนที่สูงยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะยังมีต่อสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วหากท่านผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลังสามารถติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Ntr Media ดอท คอม ค่ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ